เดี๋ยววันนี้มารู้หลักง่ายๆ 3 ข้อที่ทำให้ถ่ายภาพจากมือถือได้ดีขึ้น วันนี้มาคุยเรื่องการถ่ายรูปในชีวิตประจำวัน หรือว่าความหมายของการถ่ายภาพถ่ายยังไงให้มันดีขึ้นกว่าที่เป็นเนาะสำหรับคนทั่วไป การถ่ายภาพคือการบันทึกประวัติศาสตร์ชนิดหนึ่งคือจับ moment จับความสำคัญ จับแสงณวินาทีนั้น จับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเก็บไว้นั่นแหละครับ ทุกการถ่ายก็คือจะเป็นอดีตไปหมดเลย เพราะทุกคนไม่ได้เรียนถ่ายรูปมาก่อน ทีเนี้ยพอเรามีกล้องสมัยก่อนอ่ะคนไม่ได้จับกล้องก่อนไงแต่แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่จะได้มีกล้องก็คือจะเป็นคนที่เรียนถ่ายรูปโดยตรง แต่พอสมัยเนี้ยทุกคนมันมีกล้องอยู่ในมือไงแต่ไม่ได้เรียนมันก็เลยอยู่ในมือก็กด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 โดยที่แบบง่ายๆ แล้วมันก็ได้รูปไงทีนี้มันทำไมถึงไม่สวยเพราะคุณไม่ได้รู้หลักไงก็แค่นั้นแหละหลักๆก็3ข้อที่เราคิดว่ามันครอบคลุมเนาะมันก็จะเป็น1ถ้าเรารู้องค์ประกอบการถ่ายรูปนี้คือสากลเลยรู้หลักการใช้องค์ประกอบภาพมันก็จะดีขึ้น อันที่2ก็คือเราใช้มือถือก็คือเรารู้เรื่องอุปกรณ์ รู้ความสามารถของอุปกรณ์ เราใช้อุปกรณ์ได้คล่องมันก็จะทำให้ดีขึ้น อันที่3ก็คือสภาพแสงครับ อย่างเงี้ยสภาพแสงณปัจจุบันถ่ายยังไงให้เหมาะกับสภาพแสงมันก็จะสอดคล้องกับข้อที่2การเลือกสภาพแสงการเลือกอะไรก็3ข้อนี้แหละจะทำให้การถ่ายรูปของเรามันดีขึ้นไป โดยที่แบบไม่ได้ก้าวกระโดดโอ้ยถ่ายเป็นโปรหรอก แต่ว่ามันจะทำให้มันดีขึ้นในแบบที่ตัวเองรู้สึกได้อะว่าเออฉันถ่ายดีขึ้น และใกล้เคียงกับรูปที่ฉันต้องการอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปลงรายละเอียดสอนไปเรื่อยๆเนาะถ้าเราเห็นอะไรที่มันดี เห็นอะไรที่มัน work แล้วมันแบบเอ้ยมันเจ๋งอะเอามาแบ่งกัน จะได้ถ่ายรูปกัน เพราะว่าการถ่ายรูปมันเป็นมุมมองของใครของมันอะ